อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูSuhailaอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะ ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์มีหลักคล้ายคลึงกันกับระบบความคิดของคนนะคะ ซึ่งสามารถแบ่ง หลักๆก็คือ 3 หน่วยด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ หน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผลข้อมูล และหน่วยแสดงผลข้อมูลนะคะ และเรามาดูนะคะว่าการเปรียบเทียบการทำงานนะคะ ระหว่างคนกับคอมพิวเตอร์นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ การเปรียบเทียบระบบความคิดของมนุษย์กับการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ มนุษย์ รับข้อมูลนะคะ สามารถรับข้อมูลประเภทต่างๆ ผ่านอวัยวะรับสัมผัสที่ 5 ดังนี้นะคะ 1. ตานะคะ การมองเห็นจะได้รับข้อมูลภาพนะคะ ผ่านดวงตาโดยการมองนะคะ 2. ความรู้สึกต่างๆนะคะ จะได้รับข้อมูลความรู้สึกนะคะ ผ่านผิวหนังโดยการสัมผัส 3. การได้กลิ่นนะคะ การดมกลิ่นจะได้รับข้อมูลกลิ่นผ่านจมูกโดยการดมนะคะ 4. การได้ยินนะคะ จะได้รับข้อมูลเสียงนะคะ ผ่านหูโดยการฟังค่ะ 5. ลิ้นนะคะ การรับรสชาติต่างๆ จะได้รับข้อมูลรสชาติผ่านลิ้นนะคะ โดยการชิมอาหารหรือรับประทานอาหารค่ะ ส่วนคอมพิวเตอร์นะคะ จะรับข้อมูลผ่านแผงแป้นอักขระนะคะ หรือคีย์บอร์ดนะคะ 2 ก็คือเมาส์นะคะ โดยการคลิกนะคะ 3 ก็คือเครื่องสแกนเนอร์นะคะ โดยการสแกนภาพนะคะ ผ่านเครื่องสแกนแล้วก็เข้าสู่ในคอมพิวเตอร์ค่ะ ต่อไปเรามาดูการเปรียบเทียบระบบความคิดของมนุษย์กับการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ ในหน่วยประมวลผลนะคะ มนุษย์ประมวลผลข้อมูลโดยผ่านการคิดทางสมองนะคะ ส่วนคอมพิวเตอร์นะคะ ประมวลผลข้อมูลโดยใช้ CPU นะคะ หรืออุปกรณ์ประมวลผลในอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบระบบความคิดของมนุษย์กับคอมพิวเตอร์นะคะ ในหน่วยแสดงผลนะคะ มนุษย์ แสดงข้อมูลโดยใช้กริยาท่าทางนะคะ อาการต่างๆ หรือแสดงผลเป็นคำพูดนะคะ ปากแสดงผลออกมาเป็นคำพูดนะคะ มือ เขียนนะคะ แล้วก็ร่างกายก็คือแสดงกริยาท่าทางต่างๆนะคะ ส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ จะแสดงผลข้อมูลเป็นข้อความเสียงนะคะ ผ่านลำโพงนะคะ หรือแสดงเป็นภาพผ่านจอภาพหรือเครื่องพิมพ์นะคะ หรือจอภาพของกล้องดิจิตอลต่างๆนะคะ การรับข้อมูลนะคะของการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถรับรู้ข้อมูลได้ 3 ประเภทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีประเภทอะไรบ้างนะคะ 1 ก็คือรับข้อมูลนะคะ หน่วยรับข้อมูลก็คือ input unit นะคะ หน่วยรับข้อมูลทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะทำหน้าที่ก็คือรับข้อมูลผ่านทางอุปกรณ์เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ได้แก่เมาส์แผ่นแป้นอักขระ และก็สแกนเนอร์นะคะอันนี้คืออุปกรณ์เหล่านี้จะอยู่ในหน่วยรับข้อมูลนะคะ อุปกรณ์หน่วยรับข้อมูลนะคะก็คือแผงแป้นอักขระนะคะ นั่นก็คือคีย์บอร์ดนะคะ รับข้อมูลตัวอักษรและสัญลักษณ์โดยการพิมพ์ข้อมูลที่แป้นพิมพ์นะคะ 2 ก็คือเมาส์นะคะ รับข้อมูลจากการใช้มือคลิกที่ปุ่มนะคะ ปุ่มก็คือปุ่มซ้ายปุ่มขวานะคะ แล้วก็ปุ่มเลื่อนนะคะ สามารถ คลิกเข้าไปเพื่อป้อนข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะคะ 3 ก็คือเครื่องสแกนเนอร์นะคะ รับข้อมูลที่เป็นรูปภาพหรือข้อความต่างๆนะคะ โดยการสแกนภาพหรือข้อความที่เราต้องการ ข้อ 2 นะคะ ก็คือหน่วยประมวลผลข้อมูลนะคะ Central Processing Unit นะคะ หรือเรียกคำสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือ CPU นั่นเองนะคะ คือหน่วยประมวลผลข้อมูลนะคะทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลต่างๆ ผ่านอุปกรณ์นะคะ คือ CPU นะคะ เช่นคำนวณค่าตัวเลขหรือเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆนะคะ อย่างเช่น คุณครูป้อนข้อมูลผ่าน แป้นพิมพ์นะคะ หรือเมาส์นะคะ แล้วส่งต่อไปให้ CPU ประมวลผลค่ะ หน่วยสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือหน่วยแสดงผลข้อมูลนะคะ Output Unit นะคะ หน่วยแสดงผลข้อมูลทำหน้าที่ก็คือ แสดงผลข้อมูลที่ได้รับมาจากหน่วยประมวลผลข้อมูลนะคะ ผ่านทางอุปกรณ์ต่างๆ ได้แก่จอภาพ เครื่องพิมพ์ และลำโพงค่ะ ลำโพงนะคะก็คือแสดงเสียงออกมา ส่วนจอภาพกับเครื่องพิมพ์นะคะ จอภาพแสดงภาพนะคะ ภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ส่วนเครื่องพิมพ์ก็คือ เราสั่งพิมพ์ออกมาแล้ว ข้อมูลที่เราต้องการคือออกมาทางกระดาษนะคะ อุปกรณ์ในหน่วยแสดงผลนะคะ ประกอบด้วยก็คือจอภาพนะคะ แสดงผลข้อมูลขณะเครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่นะคะ 2 ก็คือเครื่องพิมพ์แสดงผลข้อมูลลงในกระดาษนะคะ 3 ก็คือแสดงผลข้อมูลเสียงนะคะ สรุปบทเรียนนะคะ ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือหน่วยรับข้อมูลนะคะ Input Unit 2 ก็คือหน่วยประมวลผลข้อมูลนะคะ Central Processing Unit นะคะ แล้วก็ 3 นะคะ หน่วยแสดงผลข้อมูลก็คือ Output Unit นะคะ หน่วยรับข้อมูลมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ได้แก่เมาส์ แผงแป้นอักขระนะคะ คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะคะ และสุดท้ายคือสแกนเนอร์นะคะ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือหน่วยประมวลผลประกอบไปด้วยก็คือ CPU นะคะ CPU ก็คือเป็นอุปกรณ์เหล็กนะคะที่อยู่ภายในตัวเคสของคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ข้อ 3 ก็คือหน่วยแสดงผลข้อมูลนะคะ ได้แก่จอภาพ เครื่องพิมพ์และลำโพงนะคะ ภาระงานในวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำใบงานนะคะ เรื่องระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ ให้นักเรียนอธิบายระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ พร้อมทั้งยกตัวอย่างประกอบนะคะ ให้เรายกตัวอย่างเฉพาะของคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนของมนุษย์ไม่ต้องทำนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูผ่านไลน์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์